สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น มาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ วันนี้ได้เมนูอ่าข้าวปุ้นค่ะพี่น้องจ้าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ ไปกินกันเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ แล้วก็มีตีนไก่ด้วยนะคะ ตีนไก่กับเปื่อยเปื่อยพี่น้องแล้วก็ผักบุ้งค่ะผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งซื้อเอาผักบุ้งจีนซื้อเอาค่ะ แล้วก็ผักกระเฉดค่ะผักกระเฉดนี่แหละค่ะ นี่แหละพี่น้องข้างเทียงนานี่แหละของเพิ่นคือเก่านะคะบ่ได้เอาเบิดต้นหรอกค่ะ เอาแต่ยอดนะคะแซ่บๆนำกันเด้อจ้าซดน้ำสะก่อนซดน้ำสะก่อนนะคะโอ้เคียงได้บัดนี้เคียงกันได้บัดพี่น้องเอ้ยนัวนัวน้ำปลาร้าใส่กะปิรสดีจักหน่อยผงชูรสจักหน่อยน้ำตาลจักหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่หอมค่ะ พี่น้องจ้าใส่หอม รถก็ผ่านมาอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะบ่เป็นหยังค่ะ มาซุมื้อเพิ่นก็สิรู้ว่าซุมนี้มาอีกแล้วประมาณนี้เนาะค่ะแต่เพิ่นก็แนมข่อย <laughs> มาเลี้ยงหัวเลี้ยงหัวขวัญ <laughs> อยากใส่มืออยู่
ตีน
ใส่บ่ได้
ละลายในปาก
อืมอู้น้ำย่อยน้ำย่อย
โอ้โห
น้ำล้นค่ะ ทุกคนค่ะน้ำล้น สาน้ำก่อนเด้อ สาน้ำก่อนโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บโพดแซ่บโพ
โอ้ยตะเกียบ
<laughs> ตะเกียบลงไป <laughs> ตะเกียบเสียละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ทุกคนค่ะมันกินยากไหมมันกินยากเนาะค่ะ มันกินสองคนนะคะ กินไปเลยค่ะ
มันใส่มาข้างงาใหม่
ไปเอาตะเกียบก่อนข่อยบ่ถนัดข่อยใส่มือเด้อบ่ถนัดพี่น้อง
เอาไว้ดอก
ใส่มือโลดน้ำโลดกินกันที่เก่ากินกันที่เก่าใส่มือโลด
อืม
กินยากแน่นะคะดีตากันอืมพี่น้องเว้ยผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยลวกกันเด้อบ่มีผักอันนั้นไหมผักเกาหลีไหม
พักอีก
กันจ่อง
อืม
<laughs> ผักเกาหลีบ่มีพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมเบิดก็เลยได้ผักตลาดมาแทนนะคะม่วนๆจังซี่คำใหญ่ๆโลดคำน้อยบ่แซ่บไดอืม เมื่อกินเส้น ซ้อนซดน้ำ
อืมโอ้
โอ้ย ว่ามันข่อยหิวบ่ บ่หิวเดี๋ยวมันแซ่บอีหลีเนาะค่ะ แซ่บอีหลีเนาะค่ะ หาตะเกียบบ่เห็นตะเกียบเสีย เถียงนากินตะเกียบพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย
ได้เป็นคนลาวซ้ำจ้ะ
พอได้ใส่อั่นได้เป็นคนลาวซ้ำ <laughs> ใส่ตะเกียบกินเด้อเดี๋ยวนี้ เป็นคนลาวซ้ำเบิ่งดู อืม
หืม
ลองเบิ่งซุปเปอร์กันเด้อ ละลายในปากเลยเนี่ย
อืม
ละลายในปากเลยรุ่นเนี่ย อืม กระดูกกระยำได้เลยพี่น้อง รวมข้าวต้มแน่
เอาบอกเพิ่นเอาไปเปื่อยเนาะ
ซื้อคือเก่า มื้อนี้แดดออกค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตก ข่อยก็เลยส่งเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ผู้นี้ตกน้ำ บ่เป็นหยังผู้ที่เทิงโคกเป็นหวัด ตกน้ำข้างคลองเนี่ยค่ะ น่ะ
กระหม่อมบางบ่
กระหม่อมบาง
บางบ่
บาง กระหม่อมบางคักเด้ ฝนตกทางอื่นทางนี้เป็นหวัดไปถ่าแล้วเด้อสิบอกเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยนี่แหละ ลูกข่อยก็เป็นคือกันค่ะภูมิต้านทานบ่ดีคือแม่ ฝนตกทางอื่นทางนี้เป็นไข้รัดแหละ เป็นแบบซีเด้อจ้า
ไข่ในมื้อนี้ติ
เสียบ ใส่มือโลด บ่ถนัดเว้ย นี่จั่งซี้โลด กินคำน้อยก็บ่เป็นอีกบัดนี้เจ้าของเป็นคนโปมอะนะ <laughs> ข้อยเป็นคนโปมพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
ฟังแต่เสียงสดโลด หูบ่ค่อยเด้อสมัครอีกเด้อ กินผักหลายๆ เป็นคนชอบกินผักอยู่แล้วนะทุกคน ต้นหอมหัวหอมนี่ข้อยก็กินดิบเด้ข้อยมัก พู้นน่ะ คำใหญ่ๆ มื้อนี้เมนูบ่แสบท้อง เมนู เมนูนัวๆ มาด้วยจ้ะ
อืม
ข้างเถียงนาข้างทางเถียงนาม่องเก่านะคะเถียงนาเพิ่นดอกว่ามันเถียงนาเจ้าของนะคะมาซุมื้อเพิ่นก็สิได้คิดค่าเช่าอยู่ดอกเบิ่งแล้ว อืม สิหาว่าบ่เอิ้นนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เรียกนะคะทุกคน แซ่บนะคะข้าวปุ้นซาวตีนไก่เปื่อยๆพี่น้อง ซาวน้ำปลาแดก ปลาแดกก็นัวนัวนะคะใส่กะปิไปพร้อมส่วนหนึ่งนะคะ คำใหญ่ๆเอาอีกแล้วมันสิเหี่ยอีกแล้ว เบิ่งเด้อ อืม แซ่บ ขอตัวขออนุญาตขออภัยไปกินต่อกันนะคะทุกคนค่ะ อากาศก็ร้อนนะคะมื้อนี้เอาน้ำมาอยู่ค่ะมื้อนี้เอาน้ำมาอยู่กินเบิดอยู่ดอก มันสิดีใส่ตากันนะนะ
เพราะว่าบ่มีบักโม่ว่ะ
มื้อนี้บักหมูมื้อนี้มีน้ำนะคะบักหมูเบิดแล้วนะคะ บักหมูเบิดแล้วพี่น้องซื้อหมูมาสามหน่วยเฮ็ดคลิป ก็จะได้แต่ละคลิปนะเบิดเป็นหมูเป็นเครื่องหน่วย ไว้เจอกับพวกเราสองคนคลิปหน้าค่ะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า